สวัสดีครับ ผมเอกสิทธิ์บุรณสมุทรผู้อำนวยการบริษัทรักษาความปลอดภัย Safecore and Fire Safety จำกัด ผมมักจะถามเจ้าที่รักษาความปลอดภัยว่า คุณมีหน้าที่หลักคุณทำอะไร เขาจะตอบหลายอย่างเลยครับ ดูแลความปลอดภัยดูนู่นนี่มันกว้างมากนะครับ เราเลยพยายามบีบให้มันแน่นขึ้น หัวใจหลักที่ผมมักจะบอกให้เจ้าที่รักษาความปลอดภัย สิ่งแรกที่เขาจะต้องเข้าใจจริงๆ คือตรวจสอบ ตรวจสอบอะไร ตรวจสอบบุคคล ยานพาหนะ ทรัพย์สิน ว่าได้รับอนุญาต ให้เข้ามาหรือออกไป จากผู้มีอำนาจหรือเปล่า ในบริบทเนี่ยที่ผมบอกว่าต้องได้รับอนุญาตจากผู้มีอำนาจ คำว่าผู้มีอำนาจเนี่ย มันไม่ใช่แค่บุคคลอย่างเดียวแม้กระทั่งบัตร บัตรพนักงานเนี่ยที่ถูกได้รับอนุญาตมาแล้วเนี่ยนั่นคือถือเป็นผู้มีอำนาจได้รับอนุญาตแล้ว เขาสามารถเข้าได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ผู้จัดการโรงงานหรือประธานบริษัทจะเข้าโรงงาน ซึ่งในระเบียบของโรงงานอาจจะบอกว่า ห้ามเข้าในวันอาทิตย์เลย เขียนระเบียบไว้อย่างนั้น แต่เผอิญเนี่ยประธานบริษัทวันนี้ลืมของมาเข้ามาในวันอาทิตย์ ประธานบริษัทถามรปภรู้จักไหมรู้จัก แต่อาจจะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องดูว่าระเบียบเขียนไว้ว่ายังไง แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเอ้ยอันเนี้ยมันผิดระเบียบปุ๊บนะก็ต้องไปให้คนที่มีอำนาจ อาจจะเป็นเจ้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยของโรงงาน หรือเจ้าที่ safety ของโรงงาน ในการที่จะปลดล็อกดูแล้วมันแปลกๆไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นระบบที่เราวางไว้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเลยตั้งเป็นบริบทว่า หน้าที่หลักของรปภเนี่ยต้องตรวจสอบนะครับ ว่าเขาเนี่ยบุคคลเนี่ยหรือยานพาหนะหรือทรัพย์สินเนี่ยจะเข้าหรือจะออกต้องได้รับอนุญาตจากผู้มีอำนาจ คือจากประสบการณ์จากปัญหาที่เราเกิดขึ้น เราก็พยายามบีบให้มันเข้ามาว่าหลักมันคืออะไร เราอยากจะส่งเสริมให้เกิดงานรักษาความปลอดภัยที่มันถูกต้องอย่างแท้จริง